มันก็จะเป็นงูกินหางกันแบบนี้มันก็จะเป็นรูปลักษณ์การเมืองที่ไม่เคยปรากฏขึ้นในสังคมไทยแต่มันก็จะเป็นไปจนถึงการเลือกตั้งและเมื่อการเลือกตั้งผ่านไปแล้วรัฐบาลชุดต่อไปมันจะถูกตั้งโดย2ใน3ก๊กเสมอความเชื่อของผมคือจะไม่มีรัฐบาลที่ถูกตั้งด้วยก๊กเดียวดังนั้นถ้าหากว่าก๊กไหนก็ตามเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต้องจับมือกับ1ใน2ก๊กที่เหลือผมว่าโดยสมการโดยสถานการณ์โดยความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ยมันจะไปแบบนี้ดังนั้นเราจะเห็นว่าในปี 2567 นอกเหนือจากความเปลี่ยนแปลงที่ผมได้พูดแล้วว่ามีความเปลี่ยนแปลงทั้งในขั้วรัฐบาลและทั้งในขั้วฝ่ายค้านเราก็จะเห็นความพยายามทำให้ก๊กของตัวเองเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาด้วยการสร้างการยอมรับในหมู่ประชาชนก๊กพรรคเพื่อไทยไม่มีทางอื่นครับนอกจากเร่งสร้างผลงานผลักดันนโยบายให้เป็นมรรคเป็นผลให้เกิดผลลัพธ์โดยตรงต่อประชาชนให้ได้